จะมาดูวิธีการ join domain Windows สิบ เข้ากับตัว Windows Server ยังไง สวัสดีครับ befirst Network นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการ join domain นะครับว่า Windows สิบ เนี่ยมัน join domain เข้ากับตัว Windows Server ยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ตัวไดอะแกรมที่เรากำลังจะทำเนี่ยนะครับ ก็คือ Windows Server นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็น ไอ พี หนึ่ง เจ็ด สอง จุด สอง สาม จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง หนึ่ง ทับ สิบหก นะครับ โดเมนก็คือตัว บี เอฟ เอ็น จุด local นะครับ แล้วเราก็จะมี พี ซี ที่เรากำลังจะเอาเข้าไปจอยนะครับ เป็น ไอ พี หนึ่ง เจ็ด สอง จุด สอง สาม จุด ห้า จุด หนึ่ง หนึ่ง ทับ สิบหก นะครับ Gateway ก็จะเป็นตัว หนึ่ง เจ็ด สอง จุด สอง สาม จุด หนึ่ง จุด สอง ห้า สี่ ทับ สิบหก เหมือนกันนะครับ ที่เราต้องรู้นะครับ เวลาเราจะ join domain ก็คือเราจะต้องรู้ว่าตัว Active Directory นะครับ ที่เราจะจอยเข้าไปเนี่ยนะครับ ไอ พี อะไรนะครับ อย่างกรณีนี้จะเป็น ไอ พี หนึ่ง เจ็ด สอง จุด สอง สาม จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง หนึ่ง ทับ สิบหก นะครับ แล้วก็ Domain Name ที่เราจะจอยเข้าไปนะครับ คือโดเมนอะไร ในที่นี้ก็คือ บี เอฟ เอ็น จุด local นะครับ เราต้องรู้ข้อมูลพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะต้องมี user ที่จะใช้สำหรับ join domain ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาจะ join domain นะครับ Windows สิบ ทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Windows สิบ ที่เรากำลังจะนำไปจอยเข้าโดเมนแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย network ของเราเป็นอย่างที่เขียนในไดอะแกรมไหมนะครับ ก็คือตัว ไอ พี นะครับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เนาะ อ่า Gateway นะครับ Default Gateway หนึ่งจุดสองห้าสี่ นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือตัว ดี เอ็น เอส Server นะครับ ดี เอ็น เอส Server จะต้องเป็น ไอ พี ของตัว Active Directory Server ที่เรากำลังจะเอาไปจอยเข้าโดเมนนะครับ ก็คือจะต้องใส่ ไอ พี ของตัว เอ ดี Server เข้าไปนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเวลาเรารับ ไอ พี อัตโนมัติมาเนี่ยนะครับ แล้ว ดี เอ็น เอส Server เนี่ยมันไม่ใช่ ไอ พี ของ เอ ดี นะครับ เราก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนก่อนนะ ให้มันเป็น ไอ พี ของ เอ ดี อาจจะรับ เนี่ยมาเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็น ไอ พี ของ เอ ดี ก่อนนะครับ ตรง ดี เอ็น เอส เนี่ยนะครับ ไม่งั้นมันจะหาโดเมนไม่เจอแล้วมันก็จะจอยไม่ได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยมันเป็น ไอ พี ของโดเมนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เปิดตัว ก็เลยขึ้นมานะครับ ก็คลิกขวาตรง This พี ซี เนี่ยนะครับ แล้วก็ Property นะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะมีคอมพิวเตอร์ name เนี่ยเป็น พี ซี ศูนย์ หนึ่ง เนาะ แล้วก็ work group เนี่ยตอนนี้เป็น work group อยู่นะครับอ่ะที่เราต้องทำก็คือเราไปกด change setting นะครับ แล้วก็ไปกด Change นะครับ ตรง Change ตรงนี้มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเป็น member ของอะไร ตอนแรกเราเป็น member ของ Workgroup อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็น member ของ Domain นะครับ ก็พิมพ์ domain name เข้าไปนะครับ ก็คือ bfn จุด local นะครับ แล้วก็โอเคไป ตรงขั้นตอนนี้มันจะต้อง pop up ขึ้นมาถาม username password นะครับ ถ้าไม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ให้เราไปดูตรง ดี เอ็น เอส ที่เมื่อกี้ครับ ดี เอ็น เอส ไอ พี ดี เอ็น เอส ใหม่นะครับ ให้ต้องเป็น ไอ พี ของตัว ดี เอ็น เอส server ตัว ad server นะครับ หรือก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้เรา test ก่อนก็ได้นะครับว่าเรา ping bfn จุด local เนี่ยมัน return เป็น ไอ พี ของตัว ad หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ มันก็น่าจะจอยได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ username password ที่อยู่บนโดเมนเข้าไปนะครับ ในที่นี้นะครับ username bfn นะครับ ก็คือต้องใส่โดเมนนำหน้าก่อนนะ แล้วก็อาจจะเป็น administrator ก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็น user อื่นที่มีสิทธิ์จอยโดเมนก็ใช้ user นั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ แล้วก็โอเคไป อย่างนี้นะครับ มันก็จะ welcome to bfn local domain อย่างนี้ก็คือ join domain ได้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมันก็จะให้เรา restart หนึ่งทีนะครับอ่ะแล้วก็ restart ไปนะครับโอเคนะครับอ่ะตอนนี้มันบูตกลับขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไปใน user domain นะครับ ก็เลือก other user นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรง sign in to เนี่ย มันจะเป็นชื่อของโดเมนที่เรากำลังจะล็อกอินเข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็น bfn นะครับอ่ะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ user ของโดเมนใส่เข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น user หนึ่งนะครับ password ก็ใส่เข้าไปนะครับถ้าเข้าล็อกอินใช้งานครั้งแรกนะครับ มันก็จะจัดเตรียมตัวโปรไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนกับเราล็อกอินใช้งาน Windows ครั้งแรกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการล็อกอินใช้งานครั้งถัดไปเนี่ย มันจะไม่มีแบบนี้ละนะครับ มันก็จะล็อกอินเข้ามาปกตินั่นแหละนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดูนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาเราดู property นะครับ มันก็จะบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในโดเมน bfn จุด local นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการจอย Windows สิบ เข้าไปในโดเมนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูบน Youtube กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่เรากำลังจะมีต่อไปในอนาคต ขอบคุณมากนะครับ